สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับผม แล้วที่เห็นอยู่ตรงหน้านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นเวทมนต์หรือมายากลอะไรนะครับ เป็นแค่สายชาร์จ USB นะครับผมที่ออกมาใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กในตัวด้วยอย่างที่เห็นเลยว่ามันสะดวกมากนะครับ ที่จะเอาไปติดกับผนังตู้เตียงอะไรก็แล้วแต่ทำให้ไม่ต้องไปวางกองบนโต๊ะนั่นเองครับ ส่วนสายชาร์จเนี่ยเขามีคุณสมบัติอะไรบ้าง ไฟแรงเท่าไหร่ แล้วก็ชาร์จอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะมีให้ครบเซตนะครับ เราก็ต้องแกะออกมาก่อน เพราะว่าอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ ติดได้ แกะออกมา และนี่ก็คือสายชาร์จทุกแบบเลยนะครับ ที่ทาง Joule นะครับ ให้ผมยืมมานะครับ ก็คือมีทั้งแบบสาย USB Type A นะครับ ไปยัง Type ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น Micro USB Lightning นะครับ สาย USB A ไป usb c นะครับ หรือว่ายอดนิยมนะครับทาง iPhone ก็คือ usb c ไป Lightning แล้วก็ usb c ไป usb c นะครับสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กหรือ iPad นั่นเองนะครับ รวมถึงตัวนี้ครับเป็นกล่องใหญ่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่ากันนะครับ นอกจากว่าขนาดมันยาวขึ้นนั่นเอง ทั้งหมดเนี่ยคือ ศูนย์จุดเก้า เมตรนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น หนึ่งจุดแปด เมตรครับ มีแค่แบบเดียวคือ usb c ไป type C เท่านั้น เหมาะสำหรับชาร์จโน้ตบุ๊กนั่นเองครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าสายชาร์จเนี่ยมีสองสีนะครับ ก็คือสีดำและก็สีขาว ตอนนี้ผมวางสลับกันอยู่สีหนึ่งนะครับ เอาให้เข้ากันก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นคอลเลกชันสีได้นะครับ เช่นใครชอบสีดำนะครับ ใครชอบสีขาว เก็บเป็นชุดได้เช่นกัน สำหรับตัวสายชาร์จนะครับ เขามีสองสีนะครับ อย่างที่เห็น สีขาวเนี่ยจะเป็นเนื้อขาวมุกนะครับ แบบนี้นะครับ มองเห็นสายที่อยู่ข้างในอยู่แบบนี้นะครับ จะเป็นใสๆขุ่นๆ มองเห็นตัวสายข้างใน ส่วนสายสีดำมันจะเป็นสายทึบสนิทนะครับ แต่ข้างในก็ยังเป็นสายสีขาวอยู่นะ ถ้าจะลองบิดดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสายแบบเดียวกันกับสายสีขาวนั่นเองครับ มาลองดูคุณสมบัติของมันกันหน่อยนะครับ อึ๊บ อ่ะ แกะออกมาครับ สายชาร์จเนี่ยเขามีคุณสมบัติก็คือมีแม่เหล็กนะครับ ติดกันแบบนี้นะครับผม เวลาใช้ก็แค่ดึงออกมาครับ สะดวกมากมาย หรือจะย่นสายสั้นลงนะครับ ก็แค่เอามาติดกันแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เป็นม้วนนะครับ เก็บไว้ได้นะครับ เป็นชุดเลย เวลาใช้ก็แค่ดึงออกมาครับ เอายาวเท่าไหร่ก็ดึงออกมา ข้อดีของสายชาร์จแบบเป็นแม่เหล็กเนี่ย นอกจากว่ามันจะไปติดที่ผนังแล้วนะครับ มันยังสามารถซ้อนกันเองได้ด้วยนะ แบบนี้นะครับ ซ้อนกันเป็นแม่เหล็กนะครับ ดูดติดกัน ไม่หลุดไปไหนนะครับ เพราะว่ามันอยู่รวมเป็นกองแล้วนั่นเองนะครับ แบบนี้เลย แม่เหล็กก็ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือสำหรับคนที่แบบใช้งานโต๊ะออฟฟิศอ่ะ บางทีมันก็จะมีเรื่องของสายไฟห้อยเกะกะใช่ไหม แต่คราวนี้เนี่ยถ้าโต๊ะเราเป็นโลหะนะครับ เราสามารถที่จะเดินสายไฟนะครับ แบบนี้ เห็นไหม อ่า ใช้แม่เหล็กของตามโต๊ะเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดินสายไฟให้เรียบร้อย พอเดินเรียบร้อยเนี่ย ข้อดีก็คือมันไม่เกะกะโต๊ะทำงานนั่นเองนะครับ เราจะเอาโน้ตบุ๊กเนี่ยครับวางบนโต๊ะนะครับ ทำงานก็ทำได้ หรือกรณีที่ว่าเราเดินสายไฟใต้โต๊ะอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ขาโต๊ะขาเก้าอี้ ขาโต๊ะต่างๆเนี่ยทำได้นะครับ เพราะว่าขาโต๊ะเราส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กกันอยู่แล้วนะครับ ตามออฟฟิศ แต่ขาเก้าอี้นี่ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเลื่อนเก้าอี้ไปเนี่ย มันจะทำให้สายหลุดหรือกระชากทำให้เสียหายได้ครับ นอกจากนี้นะครับสายไฟเขายังติดกันเป็นแผงเป็นชุดแบบนี้ก็ได้นะ เผื่อบางคนที่แบบอยากเดินสาย USB ให้สวยๆครับ ไม่ต้องเอาพวกแบบตัวสายรัดเคเบิลเนี่ยมารัดนะครับ เพราะว่าเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว เวลาจะใช้เส้นไหนเส้นหนึ่งเนี่ยก็แค่แกะออกครับ เอาไปใช้ ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสายชาร์จ USB นะครับกำลังไฟต่ำ ดังนั้นการขดของสายนะครับ ที่เราเคยได้ยินมาว่าเวลาที่เราขดสายไฟเนี่ย ถ้าเป็นสายไฟแรงสูงอย่างไฟบ้านเนี่ย มันอาจจะเกิดอันตรายนะครับ เพราะว่าเขาเกิดความร้อนระหว่างที่ถ่ายเทกำลังไฟนั่นเอง ส่วนสายชาร์จแบบนี้ครับกำลังไฟมันค่อนข้างที่จะต่ำครับ ข้อดีก็คือสามารถที่จะขดให้มันสั้นลงได้ครับ เวลาใช้งานก็ประหยัดที่ สมมติว่าผมชาร์จอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมจะดึงออกมาก็ดึงออกไปได้นะครับ เห็นไหม อ่า ดึงออกไปเท่าที่ต้องการนะครับ เวลาที่จะหดกลับเข้าไปเนี่ย ก็แค่หดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แปะแม่เหล็กกัน มันก็จะเป็นขดเรียบร้อยเลย ประมาณนี้ครับ อธิบายง่ายๆ ก็คือมันสามารถที่จะเก็บสายให้สั้นลงแล้วก็ไม่เกะกะตามโต๊ะได้นั่นเอง ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของสายชาร์จตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าตัวขั้วแม่เหล็กเนี่ยครับ ตรงข้อเนี่ยเขาหมุนไปหมุนมาได้ ดังนั้นเนี่ยครับ มันสามารถเลือกที่จะติดหรือดูดกันนะครับ ไม่ผลักกันได้อย่างนี้ ม้วนสองข้อให้มันเล็กๆนะครับ หรือบางคนจะชอบม้วนสามข้อนะครับ แบบนี้ให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ม้วนสี่ข้อก็ได้นะครับ แบบนี้สี่ข้อวงมันก็จะใหญ่พอสมควร แล้วก็ม้วนแบบห้าข้อนะครับ อันนี้เป็นวงกว้างๆเลยนะครับ สังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแบบสองข้อสามข้อสี่ข้อหรือห้าข้อ ก็สามารถติดกันได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปแบบไหน อ่ะลองดูนะครับ ผมจะแกะแบบสามข้อนี้ออกมา แล้วลองม้วนแบบสองข้อดูนะครับ เนี่ยแม่เหล็กเขาก็จะติดกันนะครับ ง่ายๆ จบแล้วนะครับ ก็จะได้แบบสองข้อนะครับ อันนี้แบบสี่ข้อนะครับ จะม้วนแบบเป็นสามข้อก็แค่แกะออกมาครับ ตัวสายมันจะเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะ อาจจะจับแล้วรู้สึกแปลกๆตอนแรกนิดนึงว่าเราอาจจะเคยจับแต่สายแข็งๆมาก่อน เนี่ยครับสามข้อเห็นไหมจากสี่ข้อแปลงเป็นสามข้อก็ทำได้เหมือนกัน ไม่มีอารมณ์แบบแม่เหล็กดีดกันนะครับ เพราะว่าตัวตรงนี้ครับ ตรงข้อตรงนี้ แม่เหล็กเขามีการที่จะหมุนไปหมุนมาได้นั่นเองครับ ตัวสายนุ่มนะครับ เป็นเป็นยางซิลิโคน แข็งแรงนะครับ อันนี้อ่ะให้ดูอันนี้ก็ได้ เนี่ยสามารถที่จะดึงนะครับ ม้วนไปม้วนมาได้ เขาบอกว่าสายเขาเนี่ยรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ข้อดีก็คือว่าถ้ามีการหักในขาดในเนี่ยสามารถส่งไปเคลมได้นะครับ และสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ หรือ iPad รุ่นเก่าเนี่ย ที่มันยังเป็นสาย Lightning อยู่เนี่ยครับ ตัวสายเนี่ยเขาก็มีตา MFi นะครับแท้ๆเลยนะครับ ก็คือ Made for iPhone iPad iPod นะครับสำหรับชาร์จพวกอุปกรณ์จาก Apple ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตา MFi เนี่ยการที่จะใส่ได้ก็คือต้องสามารถชาร์จได้แน่นอนนะครับอ่ะผมชาร์จให้ดู อย่างตอนนี้ผมจะเสียบชาร์จ iPad mini ใช่ไหม ผมก็แค่เสียบเข้าไปนะครับ ปุ๊บ ชาร์จแล้วนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นสายแบบที่ไม่มี MFi เนี่ยบางทีเสียบเข้าไปเนี่ย เครื่องก็ต้องทำการ detect ซะหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าสามารถชาร์จได้หรือไม่ได้ หรือบางทีนะครับ บางบางคนเนี่ยต้องเสียบเข้าไปแล้วเสียบเข้าไปอีกนะครับ เพื่อให้มันติดแต่เนี้ยคือเสียบปุ๊บยังไงก็ติดชาร์จนะครับ เสียบไปก็ไม่มีปัญหานะครับ เหมือนกับใช้สายชาร์จของ iPhone นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความเร็วในการชาร์จกันหน่อยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีมิเตอร์ชาร์จไฟนะ อ่ะอันนี้ผมเสียบเข้าไปก่อน แล้วก็เสียบตรงเอานะครับ ปึ๊บ เสียบปุ๊บชาร์จปั๊บ iPad นะครับ ตัวนี้เป็น iPad mini นะครับ iPad mini ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ความเร็วประมาณ เจ็ด วัตต์นะครับ ห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ เพราะว่าตัว iPad เนี่ยเขาไม่ได้กินไฟเยอะครับ ชาร์จได้ประมาณนี้ อันนี้สำหรับแบบ Lightning นะ ส่วนมือถือฝั่ง Android นะครับ เรามาลองกับ Mi เท็น ที Pro แล้วกันนะครับ ที่รองรับ Mi Turbo Charge เสียบเข้าไป Type A ไป Type C นะครับ เสียบปุ๊บ เอา Quick Charge ได้นะครับ Mi Turbo Charge ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่ขึ้นเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยไม่ใช่ของตัว Xiaomi นะครับ อันนี้เป็นหัวชาร์จธรรมดาแบบเร็วนะครับ เร็วมากๆนั่นเอง ความเร็วที่ขึ้นตอนนี้ก็ไปครับ เก้า วัตต์นะครับ สบายๆอยู่ อันนี้แบตเหลือ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าชาร์จเร็วได้ Turbo Charge ได้อ่ะลองมาเสียบ power bank ดูดีกว่านะครับ เสียบแล้วขึ้นได้เท่าไหร่ อันนี้ผมต่อ iPad นะครับ จากตัววัดไฟมาอีกทีนะ จะเห็นว่ามันวิ่งไป สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่งจุดสี่ แอมป์นะครับ หนึ่งจุดห้า แอมป์ ได้ประมาณ สิบแปด วัตต์นี่เอง อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าอัปเดตเป็นวินาทีนะครับ แล้วก็ไฟค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ ที่จะเข้าตัว power bank นะครับ อย่างตัวแท็บเล็ต พี ซี นะครับ อันนี้เป็นแท็บเล็ต พี ซี นะครับผม เสียบเข้าไปแล้ว อันนี้แค่ Type A นะ Type A ไป Type C นะครับ ตอนนี้ก็เห็นเลยนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด วัตต์เนี่ย สบายๆ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นะครับ สังเกตนะครับว่า Type A ไป Type C เนี่ยก็ว่าแรงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาลองสาย Type C ไป Type C ดูนะครับ เพราะว่าเวลาที่ชาร์จไฟแรงๆเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้สาย USB C ไป USB C น่าจะเร็วกว่า เพราะว่ามัน support มากกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองแบบ USB C นะครับ ไป USB C โดยใช้ มือถือนะครับ Mi เท็น ที Pro นะครับ ผมเสียบดู เสียบปุ๊บ ขึ้น Mi Turbo Charge นะครับ แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะว่าตัว power bank นั้น support นั่นเองนะครับกำลังไฟที่วิ่งอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ไม่เยอะไม่เยอะนี่ก็คือขึ้นไป สิบสี่ วัตต์สบายๆนะ เพราะว่าตัวสายชาร์จ USB Type C นะครับ มัน support สำหรับการส่งกำลังไฟที่เร็วขึ้นนั่นเอง อย่างที่เห็นนะครับ เก้า โวลต์ หนึ่งจุดสาม แอมป์เนี่ย สบายๆเลย แล้วก็ขึ้น Mi Turbo Charge แบบเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย Nintendo Switch เนี่ยกินไฟอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ เรามาลองเสียบกันดู เสียบปุ๊บ ติดปั๊บ มาแล้วครับ กำลังไฟวิ่งได้ สิบห้า วัตต์นะครับ เต็มๆ เท่ากับความเร็วความแรงที่ Nintendo Switch เขาต้องการเลยนะครับ สิบห้า วัตต์อ่ะคราวนี้มาลองชาร์จกับ power bank นะครับกำลังไฟสูงนะครับ ผมจะเสียบเข้าไปนะ Type C ไป Type C ฟึบ ขึ้นมาแล้วนะครับ หกสิบ วัตต์ โหดมากๆนะครับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สาม แอมป์ สบายๆเลย หกสิบ วัตต์นะครับสำหรับการชาร์จเข้าไปในตัว power bank แสดงว่าไฟแรงเท่าไหร่เนี่ยก็รับได้หมดนะครับสำหรับตัวสายชาร์จอันนี้นะครับ เนื่องจากสายชาร์จเนี่ยมันมีขนาดที่ใหญ่พอที่จะรองรับกำลังไฟแรงๆได้นั่นเองครับอ่ะมาลองชาร์จโน้ตบุ๊ก พี ซี กันบ้างครับ แล็ปท็อป พี ซี สี่สิบ วัตต์นะครับ ไปแล้วสบายๆนะครับ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ขึ้นสบายๆ สี่สิบ วัตต์นะครับสำหรับโน้ตบุ๊ก พี ซี ตัวนี้เขารองรับได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ สี่สิบ วัตต์ก็ขึ้นได้เท่าที่จำเป็นเลยนะครับสำหรับการชาร์จโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กไปแล้วนะครับ มาลองดู MacBook นะครับ MacBook เอ็ม วัน ตัวนี้นี่คือเนื่องจากแบตเนี่ยมันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่า MacBook นี่ผมแทบจะไม่ได้เอาไปไหนเลย ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเรื่องการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ให้มันขึ้น Quick Charge ขึ้น Turbo Charge อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าชาร์จให้เต็มกำลังเท่าที่จะชาร์จได้เนี่ยมันทำได้ไม่มีปัญหานะครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวสายชาร์จพวกนี้เนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ชาร์จกำลังไฟสูงๆได้ครับ โดยเฉพาะตัว USB Type C ไป Type C เนี่ยครับ ผม recommend เลยว่าเป็นสายชาร์จที่ในปัจจุบันเนี่ยควรจะซื้อใช้นะครับ เพราะว่าเป็นสายที่กำลังไฟเนี่ยแรงนะครับ บางทีเราซื้อหัวชาร์จแรงๆมาใช้เนี่ย แต่ว่าสายชาร์จเราเนี่ยไม่ได้รองรับกำลังไฟแรงนะครับ ก็ทำให้ชาร์จได้ไม่เร็วเต็มที่ได้เช่นกัน นอกจากคุณสมบัติเรื่องของแม่เหล็กนะครับ ในการช่วยติดสายเนี่ยให้มันเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็เก็บได้สะดวกเนี่ยเขายังมีอีกคุณสมบัติหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของความเป็นอุปกรณ์สำหรับแก้เหงามือนะครับ หรือว่าเป็น additive fidget นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาแม่เหล็กเนี่ยครับมานั่งแกะแปะนะครับในรูปแบบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบทีละสองข้อ สามข้อ หรือว่าสี่ข้อแบบนี้ก็ทำได้ครับ หรือว่าจะเอามาเล่นต่อกันอะไรแบบนี้ครับ ดัดแปลงนะครับ เป็นอุปกรณ์เล่นแก้เหงามืออะไรประมาณนี้ เผื่อบางทีเราแบบอยู่ว่างๆนะครับ ไม่ได้ทำอะไรก็เอาแม่เหล็กมาลองต่อกันแบบต่างๆดู สนุกดีครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าสายชาร์จยี่ห้อ Joule เนี่ยที่เอาออกมาใหม่นะครับ ข้อดีคือมันเก็บสายเป็นระเบียบนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เป็นแพ็คแบบนี้ จะดูดกันเองได้ง่ายมากเลยนะ เป็นชุดเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ขณะเดียวกันมันมีข้อจำกัดอยู่อย่างหนึ่งครับ คือมันไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปใส่ในกระเป๋า พกพาไปข้างนอกนะครับ คือทำได้นะครับ แต่ว่าในกระเป๋าเนี่ยอาจจะไม่มีพวกโลหะครับ ไม่งั้นมันก็จะไปดูดกับสิ่งของที่อยู่ในกระเป๋าต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกุญแจนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในกระเป๋า โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยที่มีของแปลกๆในกระเป๋าเยอะๆเนี่ยครับ แม่เหล็กเนี่ยมันก็จะไปดูดติดกับของหลายๆอย่างมาเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับ ทำให้การใช้งานเนี่ยเวลาดึงออกมามันก็จะติดของอย่างอื่นขึ้นมาเป็นยวงด้วย แต่ถ้าในแง่ของการใช้งานที่โต๊ะทำงานเนี่ย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นสายชาร์จที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของความชาร์จเร็ว หรือว่าประโยชน์ของการใช้งานต่างๆ การเก็บสายนะครับ ให้มันสั้นไม่เกะกะเนี่ย เราสามารถที่จะดึงไปใช้เท่าที่ต้องการก็ได้อะไรประมาณนี้แหละครับแต่ถ้ามีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับสายชาร์จตัวนี้เนี่ยครับ ที่อยากจะรู้เนี่ยครับ ก็ถามเข้ามาในคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวก็จะมาตอบครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่เขา compatible กับอุปกรณ์ไปทั่วเลยนะ โน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ Nintendo Switch อะไรอีกเนี่ย กล้องดิจิตอลก็ได้นะครับ อันนี้สำหรับ Micro USB นะ ก็ไปชาร์จกล้องดิจิตอลได้นะครับ Power Bank เออ อันนี้ก็เข้ากับพวก iPhone iPad iPod ได้สบายนะครับ เพราะเป็น Lightning มี MFi นะครับ ทุกกล่องรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ ซื้อไปก็ถ้ามีปัญหาเนี่ยก็ส่งไปที่บริษัทเลยครับ เพราะว่าตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นทางบริษัทเขาขายเองเนี่ยครับ เสียก็ส่งไปเคลมที่บริษัทเขาได้ โอเค ไปจริงๆแล้วครับ สวัสดีครับ